สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอและฉันสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอมแล้วก็
ครูฝ้ายค่ะ
ค่ะในหน่วยต้นไม้ที่รักวันนี้นะคะ ครูแอมแล้วก็ครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะ ว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์แก่ตัวเราอย่างไรบ้าง แล้วเด็กๆล่ะคะอยากรู้หรือยังว่าต้นไม้มีประโยชน์อะไรบ้าง ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วนะคะ เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง ปรับปรุงคุณภาพอากาศ ต้นไม้สามารถกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ค่ะ สอง ลดความเสี่ยงการเจ็บป่วย ช่วยกรองเชื้อโรคในอากาศที่เป็นต้นเหตุของการระคายเคือง และการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ค่ะ
สาม ช่วยให้อารมณ์ดี การปลูกต้นไม้รวมถึงการดูแล รดน้ำ ใส่ปุ๋ย หรือแต่งกิ่ง อาจส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและอารมณ์ได้ โดยช่วยให้ใจเย็น คิดบวก อารมณ์ไม่แปรปรวนค่ะ สี่ กระตุ้นการคิดและการทำงาน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง ช่วยในความจำ ความคิดสร้างสรรค์ และอาจช่วยให้ทำงานต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักประโยชน์ของต้นไม้กันไปแล้ว แต่เอ๊ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะลืม หรือว่าจำไม่ได้เด็กๆเนี่ยสามารถเปิดคลิปกลับมาดูได้อีกรอบนะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ